โอ้ไก่เพิ่งเคยเจออย่างนี้อะไรเนี่ย เพียบเลย โอ้โหรวมไก่ป่าเป็นพัน
โอ้โห สุดยอด
โอ้โห ไก่ หน้ามาใกล้ๆครับ ใกล้ๆ โอ้โห เยี่ยม ชุมนุมชาวยุทธเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปนะเห็นละ โอ้โห โอ้โห เพราะฉะนั้นหนักตูดบินไม่